นักร้องสาวสุดฮ็อต ใบ้ใครคือแฟนที่นอกใจไปแซ่บคนอื่น แฟนแอบไปแซ่บคนอื่น หวาย ปัญญ์ธิษาพูดเป็นครั้งแรกกับความรักที่ถูกหักหลัง ในรายการหวาย ปัญญ์ธิษาเจอหลักฐานคาตาแฟนแอบแซ่บกับคนอื่น สุดฤทธิ์สุดเดช EP 4 ไทยรัฐทีวี โดยสาวหวายได้บอกว่าอยากจะพูดเพราะอีกฝ่ายได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว โดยหวายเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าขอพูดเลยนี่ครั้งแรกหนูไม่เคยได้พูดเรื่องนี้มาก่อน หนูเคยได้รู้ว่าเขาเคยได้ออกมาพูดแล้วแต่ว่าหนูไม่เคย ก็คือหนูโดนหักหลังจริงๆ จะเล่าสถานการณ์มันจะปังไปไหมไม่พูดชื่อไม่อะไร เพราะไม่อยากอ้างอิงนะคะ ไม่ใช่รักแรก ไม่ใช่รักสอง หัวเราะ เป็นฟีลเรานั่งรถไปหาเขาเพราะตอนนั้นอยู่ห่างกัน กว่าจะไปถึงเขาก็คือ 8 ชั่วโมงค่ะ แม่รู้เพื่อนรู้ว่าหวายไม่เคย in love หลงจนหน้ามืดตามัวขนาดนี้ไม่เคยขึ้นรถทัวร์ในชีวิต ยอมนั่งรถทัวร์ไปหาเขารถทัวร์ที่เมืองไทยไปกับเพื่อนอีกคนนึงเพราะว่าเพื่อนคบกับน้องของเขาอยู่ คือตอนนั้นเราอยากไปหาเขาจริงๆ อยากไปเซอร์ไพรส์เขาเป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์เองเลย เดินเข้าไปไม่ได้เจอกับเขากับใครนะคะ แต่เป็นสิ่งของที่เจอ จังหวะที่เราวางกระเป๋าลงเจอสิ่งของที่มันเอ๊ะไม่ใช่แล้ว you มีอะไรกับคนอื่นจบ คือหวายยังไม่ได้พูดอะไรกับเขา เขาร้องไห้ก่อนและเราก็ช็อกๆอยู่ก็เลยถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาไม่ยอมรับเลยร้องไห้อย่างเดียว หวายคิดว่าเขาเห็นหวายเงียบเกินแต่คือหวายช็อก ไม่รู้จะร้องไห้หรือโวยวายสุดท้ายเขาก็เลยยอมรับ และถ้าใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าไปยอมรับนะคะ เพราะมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเรื่อยๆ เราสวยพออย่าไปง้อ แต่เมื่อพิธีกรถามว่าแล้วคบต่อไหมหวายบอกว่าคบ เพราะว่าตอนนั้นหวายยังเด็กไม่เคยเจออะไรแบบนี้ในชีวิต และเขาก็ร้องไห้จนตัวสั่น เราเลยโอเคอยู่ต่อก็ได้แต่อยู่ต่อไม่นานก็เลิกกัน